สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาวิเคราะห์ เลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยเด็ดหวยดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงและเป็นแนวทางในงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาแสดงความยินดีกับพี่น้องนะครับจากหลายๆจังหวัดนะครับ ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ประจำงวดที่17มกราคม64ข่าวแรกนะครับพี่น้องครับ เป็นข่าวดีครับของทางไหนเนาะอุดรอีกแล้วพี่น้องว้าวนะครับ ข่าวบอกว่า พ่อค้านำโชคมอบให้ถึงบ้านป้าอุดรหยิบ1ใบถูกรางวัลที่1รับ6ล้านบาท กะขอแสดงความยินดีกับคุณป้านำด้วยครับเด้อนะครับกลายเป็นเศรษฐีในพริบตาครับ1ล้านบาท เพื่อนบอกว่าอย่างซี่ครับพี่น้องนะครับเผยเป็นเลขที่ชอบโดยมีพ่อค้ามามอบโชคให้ถึงหน้าบ้าน และที่แผงก็เหลือแค่ใบเดียวสำหรับเงินที่ได้จะเอาไปใช้หนี้และให้ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ ป้าคนนี้นะครับก็อยู่นู่นแหละครับแถวบ้านดงเย็นนะครับ ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานนะครับอุดรธานีครับ เพื่อนก็ชื่อนะครับนางสวัสดิ์เทียมสมอายุ51ปีพร้อมกับ หลานๆครับกำลังเดินลงจากรถเก๋งนะครับ เดินทางมาจากสภ.หนองหานเพื่อนำลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน โดยบรรยากาศหน้าบ้านเป็นไปอย่างคึกคักมีญาติและชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาแสดงความยินดีด้วย โดยนางสวัสดิ์เปิดเผยว่าวันก่อนพ่อค้าขายลอตเตอรี่ครับพี่น้อง ขี่จักรยานครับมาขายหน้าบ้าน มีเลขเต็มแผงแต่ตัดสินใจเลือกเลข384 395ในนาทีสุดท้าย พอผลสลากกินแบ่งนะครับออกมาครับวันที่17นะครับที่ผ่านมาประกาศรางวัล วันที่1นะครับ384 395ก็ดีใจ นะครับขนาดครับพี่น้องครับ รวมทั้งลูกๆหลานๆก็พากันดีใจด้วยนะครับจากนั้นก็พากันไป โรงพักนะครับหรือสถานีตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ครับ เลขตัวนี้นะครับ คุณป้าก็ไม่ได้บอกครับว่าฝันอะไรครับก็คือเห็นก็ชอบก็ซื้อเลยครับจริงๆแล้ว ในแผงเลขตัวนี้น่าจะมีคนหนึ่งออกไปด้วยอีกใบหนึ่งแสดงว่าต้องมีคนถูกรางวัลที่1อีก เพราะว่ามันเป็นแพ็คคู่2ใบนะครับพี่น้องเหลือใบหนึ่งครับ นางสวัสดิ์เผยต่อว่าเงินที่ได้นะครับจะเอาไปใช้ หนี้ใช้สินนะครับแบ่งไว้ให้ลูก2คนและหลานด้วย แบ่งปันกันใช้กันทุกคนโดยตัวเองอยู่คนเดียวสามีเพิ่งเสียชีวิตเมื่อปี 2560ส่วนเรื่องจะไปรับเงินที่กองสลากวันไหนยังไม่รู้ต้องรอลูกชายที่จังหวัดมุกดาหารและลูกสาวที่อยู่กรุงเทพมารับกลับมาก่อน และจะให้ลูกติดต่อไปกองสลากว่าไปรับเงินวันไหนเพราะช่วงนี้ติดโควิดอยู่แสดงความยินดีครับอุดรครับพี่น้องนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับพี่น้องครับอีกข่าวหนึ่งครับ แจ้งว่า ขับรถเฉี่ยวเบนซ์ครับพี่น้องจำทะเบียน รถได้ครับซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ ดวงดีไปเลยครับถูก12ล้านบาทครับพี่น้องนะครับ เหตุเกิดนะครับที่สน.บางเขนครับนายสุรสิงห์ปานสมบูรณ์ครับพี่น้อง อายุ56ปีพร้อมภรรยาได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดที่4ชุดที่21หมายเลข384395นะครับวันที่17มกราคม64ถูกรางวัลที่1จำนวน2ใบนะครับ12ล้านบาทนะครับเข้าพบพันตำรวจตรีคมสันคุ้มครองสารวัตรสอบสวนสน.บางเขนเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ ด้านผู้ถูกลอตเตอรี่นะครับนายสุรสิงห์เปิดเผยว่าตนมีอาชีพขับรถให้กับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครโดยก่อนหน้านี้ตนขับรถตู้ไปประสบอุบัติเหตุ ถูกรถเบนซ์คู่กรณีเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย จึงได้จดจำหมายเลขทะเบียนรถเบนซ์คันดังกล่าว ไว้คือเลข395จากนั้นจึงได้ขับรถไปจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมีคนมาขายลอตเตอรี่ปั่นจักรยานมาขายจึงได้สอบถามและหาและก็ซื้อหมายเลขดังกล่าวไว้จำนวน2ใบกระทั่งผลสลากกินแบ่งรางวัลที่1ออกหมายเลข384395ซึ่งตรงกับลอตเตอรี่ที่ตนซื้อไว้จึงรีบเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อลงบันทึกไว้เป็นประจำวันนะครับก็คือมาลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อเป็นหลักฐานครับ กันพลาดนะครับกันอยู่ๆลอตเตอรี่โดนฉกนะครับ อันนี้ครับ จากที่บางเขนนะครับพี่น้องครับทีนี้นะครับ บ่าวป้อมพาไปต่อครับพี่น้องครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง ข่าวนะครับครูสาวตีเลขเด็ดอีกานะครับทัก95นำซื้อหวยถูกรางวัลที่1รับ6ล้าน บ่าวป้อมกำลังนึกเอ๊ะทักยังไงเนาะอีกา อีกา อีกา95หรือเปล่านะครับอันนี้ก็บ่าวป้อมลองนึกดูนะครับ โดยวันที่ไปซื้อเลขอีกานะครับร้องเหมือนเป็นการทักแฟนว่า95กำลังออกเสียงว่า95อย่างนี้หรือเปล่าเนาะนะครับจึงลองไปเสี่ยงดูนะครับกลับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รับ6ล้าน จึงให้เพื่อนๆพาไปลงบันทึกประจำวันพร้อมเตรียมเงินไปใช้หนี้และแบ่งให้พ่อแม่ทำบุญนะครับ จากข่าวนะครับพบครูโรงเรียนนะครับบ้านปากตก ตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ถูกรางวัลที่1จำนวน1ใบได้ไปลงบันทึกแจ้งความประจำวันไว้ที่สภ.นาเฉลียง ทราบชื่อภายหลังนะครับนางแสงเดือนดอนพิลาอายุ49ปีเป็นครูโรงเรียนบ้านปากตกพร้อมเปิดเผยว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้พาญาติมาทำธุระที่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์และ ได้ซื้อลอตเตอรี่1ใบ โดยตั้งใจซื้อเลข95เนื่องมาจากก่อนหน้านี้แฟนได้ไปดูพื้นที่การเกษตรที่ทุ่งนา ได้ยินเสียงอีการ้องฟังคล้ายๆ95จึงเอามาเล่าให้ฟัง ด้วยความตลกและไม่ได้คิดอะไรมากจึงคิดกันเล่นๆว่าสงสัยหวยงวดนี้จะออก95 เมื่อตนไปที่ตัวเมืองเพชรบูรณ์จึงตั้งใจซื้อและพบว่ามีคนซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว1ใบเหลือเพียง1ใบจึงเสี่ยงโชคไว้ ประกอบกับ ช่วงกลางเดือนเป็นวันครูจึงหวังว่าอาจจะโชคดีบ้างจากนั้นก็เก็บไว้จนกระทั่ง วันนี้ในตอนแรกลุ้นเพียงเลขท้าย2ตัวคือ95แต่เลขที่มาออกก็คือ15ผิดหวังเล็กน้อย คิดว่าคงไม่โชคดีแล้วจนกระทั่ง รางวัลที่1ซึ่งเลขที่ออกคือ384395ตนก็คุ้นๆว่าเลขท้ายตรงกับที่ซื้อคือ95จึงเอามาตรวจ แทบจะเป็นลมเพราะถูกรางวัลที่1ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกต้องให้เพื่อนครูด้วยกันพาไปลงบันทึกประจำวันที่สม.นาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนแผนการใช้เงิน ผู้ที่ถูกรางวัลที่1ก็บอกว่า ถ้าถูกรางวัลที่1ก็จะนำเงินไปใช้หนี้ทั้งหมดที่เหลือก็คงจะแบ่งทำบุญให้พ่อแม่และฝากธนาคารเอาไว้เป็นเงินทุนค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับ สุดยอดนะครับดวงเฮงนะครับจากเพชรบูรณ์นะครับเสียงอีการ้องก็ทำให้ถูกรางวัลที่1ได้นะครับพี่น้องทีนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับพาพี่น้องนะครับมาต่อกันที่จังหวัด แพร่ ผัวเมียดวงเฮงครับพี่น้องหวังซื้อเลขบ้านแต่ไม่มีกลับถูกที่1รับ6ล้าน แม่เสียดายบ่าวป้อมก็ซื้อเลขที่บ้านนะครับแต่ก็ไม่ถูกนะครับเสียดายจังเลย ข่าวนะครับก็คือผัวเมียเมืองแพร่นะครับโชคดีนะครับรับปี64หลังเดินไปตลาดมีแม่ค้านำสลากมาขายต้องการเลขที่บ้าน59แต่ไม่มี จึงซื้อตัวกลับมานะครับได้95มา1ใบ เมื่อผลสลากลอตเตอรี่ถูก ออกมานะครับปรากฏว่าถูกรางวัลที่1ครับจึงให้ลูกสาวพาไปลงบันทึกประจำวันนะครับ ครับจากข่าวนะครับปรากฏพบนายธีรพงศ์นะครับและนางบุญเจือ ใจโฮงพ่อบ้านแม่บ้านเมืองแพร่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ หมายเลข384395ชุดที่29จำนวน1ใบ ก็เป็นเศรษฐีในพริบตานะครับทั้งคู่นะครับอยู่ตำบลร่องฟองอำเภอ เมืองแพร่จังหวัดแพร่โดยก่อนหน้านั้นได้ไปเดินที่ตลาดร่องฟองและได้ซื้อหวยจากแม่ค้าในตลาด โดยตั้งใจซื้อบ้านเลขที่59ครับพี่น้อง แต่ไม่มีจึงตัดสินเอาไม่ได้ตัวตรงเอาตัวกลับก็ได้ซื้อ95มา1ใบจนกระทั่ง ผลสลากออกมานะครับปรากฏว่าถูกรางวัลที่1นะครับ ก่อนจะให้ลูกสาวมาแจ้งลงทะเบียนประจำวันที่สภ.เมืองแพร่ นางบุญเจือบอกว่าหลังจากคืนเงินแล้วจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินและเป็นทุนในการทำหากินนะครับเพราะตอนนี้ลูกก็โตมีงานทำแล้ว หลังจากนะครับ ไปลงบันทึกประจำวันมาแล้ว ก็เลยไปซื้อเนื้อมาปิ้งย่างเพื่อเป็นการ เลี้ยงเพื่อนบ้านนะครับที่มาแสดงความยินดีในวันนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวนะครับถูกหวยแล้วรวมนะครับถูกหวยรางวัลที่1นะครับกัน หลายๆจังหวัดนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐในที่นี้ด้วยนะครับบ่าวป้อมรายงานสวัสดีครับ